ตามพระราชบัญญัติการแข่งขันทางการค้าพุทธศักราช 2560 ได้กำหนดแนวทางการกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจ ให้มีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม โดยแนวทางที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เนี่ย จะมีแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่1คือดูแลทางด้านพฤติกรรมทางการค้า ก็จะแบ่งออกเป็นเรื่องของการดูแลผู้ประกอบธุรกิจซึ่งมีอำนาจเหนือตลาด ผู้ประกอบธุรกิจที่มีการตกลงร่วมกัน ไม่ว่าทางด้านราคา หรือตกลงร่วมกันแบ่งปริมาณสินค้า และสุดท้ายก็เรื่องของการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม จะเรียนให้ทราบว่า พฤติกรรมเหล่านี้ มีโทษ ทั้งทางอาญาและโทษปรับทางปกครองด้วย ส่วนที่2ก็เป็นการดูแลเรื่องของโครงสร้าง ตลาดของผู้ประกอบธุรกิจ คือการขออนุญาตรวมธุรกิจ ซึ่งจะแบ่งออกมาเป็น 2 ลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่ 1 ก็คือการรวมธุรกิจ ที่ก่อให้เกิดกระทบต่อการแข่งขันอย่างมีนัยสำคัญ หมายถึง การรวมธุรกิจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจ ที่มียอดเงินขาย ก่อนหรือหลังรวมธุรกิจ มากกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี อันนี้ต้องมาแจ้ง หลังการรวมธุรกิจภายใน 7 วัน ลักษณะที่ 2 คือการรวมธุรกิจ ที่ก่อให้เกิดการผูกขาด หรือมีอำนาจเหนือตลาด ก็จะหมายถึงการรวมธุรกิจของผู้ประกอบธุรกิจรายใหญ่ ที่มียอดเงินขายก่อนหรือหลังรวมธุรกิจมากกว่า 1,000 ล้านบาทขึ้นไป และมีส่วนแบ่งตลาดเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด คือเกิน การเป็นผู้อำนาจเหนือตลาด ลักษณะที่ 2 ต้องมาขออนุญาตรวมธุรกิจต่อคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ซึ่งคณะกรรมการแข่งขันจะมีเวลาพิจารณา การขออนุญาตรวมธุรกิจภายใน 90 วัน หากไม่สามารถพิจารณาแล้วเสร็จก็สามารถขยายเวลาไปได้อีก 15 วัน นี่คือภาพรวมของข้อกำหนดหรือแนวทางการกำกับดูแล การแข่งขันทางการค้าตามกฎหมายฉบับนี้ ภารกิจสำคัญของสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า คือการติดตาม กำกับดูแลพฤติกรรมทางการค้า แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการขออนุญาตรวมธุรกิจอย่างดังที่ได้กล่าวมาแล้ว กรณีการติดตามพฤติกรรมการค้าหรือการกำกับดูแลเนี่ย เราสำนักงานเองเนี่ย รับเรื่องร้องเรียน จากผู้ประกอบธุรกิจ ซึ่งสามารถร้องเรียนมาได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียนด้วยตนเอง การร้องเรียนทางไปรษณีย์ การร้องเรียนทางออนไลน์ ทุกๆระบบสำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า เมื่อรับเรื่องร้องเรียนเข้ามาแล้วก็จะดำเนินการ ติดตามพฤติกรรมตามข้อร้องเรียน หากพบว่า อาจจะเข้าข่ายการทำความผิด ก็จะนำเสนอคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าพิจารณาต่อไป อีกช่องทางหนึ่ง นอกจากรับเรื่องร้องเรียนแล้ว สำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า หาก มีการพบพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นในตลาดใดตลาดหนึ่ง ก็สามารถนำเรื่อง นำเสนอให้คณะกรรมการแข่งขันทางการค้าพิจารณาต่อไปได้ ว่าอาจจะเข้าข่ายการทำความผิดหรือไม่ ซึ่งอย่างที่ได้นำเรียนไปในช่วงแรกแล้วว่าหากพบว่ามีการทำความผิดก็จะมีการลงโทษ ทั้งโทษทางปกครองกับโทษทางอาญาต่อไปเรื่องการกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้าเป็นเรื่องสำคัญมาก ในยุค เศรษฐกิจ ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ที่เราเรียกว่ายุคเศรษฐกิจดิจิทัล หรือระบบการค้าที่เป็นออนไลน์มากขึ้นกว่าเดิม พฤติกรรมการค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก ทั้งปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นก็อยากจะ ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบธุรกิจ ทุกรายไม่ว่าจะรายใหญ่หรือว่ารายเล็กเนี่ยต้องระมัดระวังพฤติกรรมทางการค้า มิให้เข้าข่ายการทำความผิดตามกฎหมายการแข่งขันทางการค้าฉบับนี้ สุดท้ายอยากจะเรียนว่ากฎหมายการแข่งขันทางการค้า หลักของมันจริงๆแล้วคือการส่งเสริม และพัฒนาให้ผู้ประกอบการ ทุกรายเนี่ยมีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการเองเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป